วันนี้เราจะมาฝึกโจทย์นะคะในการ ดำเนินการเกี่ยวกับ list นะคะ list เนี่ยเป็นโครงสร้างข้อมูลของภาษา Python นะคะ ก็คล้ายคลึงกับ array นะคะในภาษาอื่นๆนะนะคะ ตัว list เนี่ยก็จึงเป็นชุดของข้อมูลคำว่าชุดของข้อมูลแสดงว่าตัวแปรเนี้ยเก็บค่าได้หลายๆค่า เก็บได้เป็นชุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นค่าที่เรียงลำดับต่อๆกันมานะคะ ซึ่ง list ก็จะใช้ตัว index ไล่มาตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันจะเป็น list ค่าของอะไรก็ได้นะคะ เป็นค่าอะไรก็ได้นะคะนะอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าโจทย์ว่าอะไรนะคะ เขาให้เขียนฟังก์ชันนะคะ เพื่อทำการสร้าง list ใหม่ จาก list ที่ให้มา ซึ่ง list ที่ให้มามีค่า สาม ค่า เป็น string นะคะ ก็คือมี A มี B แล้วก็ C นะคะ ฟังก์ชันนี้จะทำหน้าที่คือนะคะทำ string ให้เป็นตัวใหญ่ให้หมดนะคะ แล้วก็จะส่ง list ใหม่ออกมาแสดงผลข้างนอกนะคะ เขียนเป็นฟังก์ชันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนฟังก์ชันนะคะะเริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องมาอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต้อง define ฟังก์ชัน นะคะแล้วก็อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างต่อมาก็จะเป็นการ call ฟังก์ชันนะคะ ซึ่งการ call เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่เป็น main code นะ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเรามาเขียนที่ตรง main code ก่อนนะคะนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็คือเราต้องมี list อยู่ list หนึ่งเนาะให้เป็น list หนึ่งแล้วกันนะคะ list หนึ่งก็เป็น list ที่ถูกกำหนดมานะคะ ก็เป็น A นะคะ แล้วก็เป็น B นะคะ แล้วก็เป็น C นะคะอ่ะนี่ก็คือ list ที่ถูกกำหนดมา list จะต้องอยู่ในก้ามปูนะคะนะต้องจำพวกการใช้สัญลักษณ์นะคะนะตัวตัว list นะคะ ชุดข้อมูลนี้จะอยู่ในก้ามปูนะ เวลาอ้างอิงเราก็อ้างอิงด้วยก้ามปูนะคะ โอเคนะคะ list หนึ่งนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วเราจะมีการ โจทย์บอกให้ส่ง list ออกมาแสดงผลข้างนอก แสดงว่าเราจะปริ้นอยู่ตรง main code นะคะ print line เราก็จะปริ้นผลของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นเราจะ call ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันที่ที่เราต้องสร้างมาเนี่ยนะคะ จะเป็นฟังก์ชันเพื่อทำให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะตั้งชื่อให้มันสื่อสารนิดนึงนะคะ ก็ให้ตั้งชื่อว่า cap ก็ได้นะคะ ย่อมาจาก capital letter นะนะคะ แล้วก็เรามีการส่งค่าเข้าไปนะคะ เราก็คือส่ง list หนึ่งเข้าไปในในฟังก์ชัน นะคะแล้วก็ขึ้นไป define ฟังก์ชันข้างบนนะคะ ก็คือ define ฟังก์ชัน cap นะคะ ซึ่งเมื่อส่งค่าไปก็มีการรับค่านะคะ มีการรับค่านะ ก็รับมาเป็น ลิสต์ สอง ก็ได้นะคะ รับเป็น list สอง นะคะ และแน่นอนว่าฟังก์ชันนี้นะคะ มันจะต้องมีการ return นะ มีการ return ค่าออกมาแน่ๆนะคะนะ return เป็นอาจจะตั้งชื่อว่า return new list ออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นผลนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ ซึ่งจะมาถูกปริ้นเอาในบรรทัดนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นทำตรงนี้นะคะ เราจะต้องมีการทำ list ใหม่ขึ้นมานะคะ ให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นด้วยการสร้าง list ใหม่นะคะ ซึ่งเรารู้แล้วว่าเราจะต้องสร้างตัวแปรที่เป็น list ตัวใหม่นะคะ ชื่อว่า new list แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้าง list วิธีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือการ create a list นะคะ นี่เป็นการสร้าง list นะคะนะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่ค่าเข้าไปใน list ใหม่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ค่าเข้าไปทีละตัวจนครบเนี่ยนะคะ เราก็เป็นการเรียกว่า iterate หรือทำซ้ำนะคะ เราก็ต้องใช้ for เข้ามาใช้ loop for เข้ามานะคะ ก็ for i ง่ายๆนะคะ for i in นะคะ for i in อะไร in list สอง ที่เรารับค่ามานะคะ for i in list สอง เนี่ย เราจะทำการเรียก method นะคะ ที่ทำการเพิ่มค่าต่อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใน list นะคะนะ method นี้ชื่อว่า append นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกนะคะ new list นะคะ คือเป็น list ใหม่นะคะ ซึ่งเป็น object นะคะแล้วก็ dot นะคะ ตามด้วยตัวฟังก์ชันนะคะ ซึ่งก็ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกลักษณะการที่เป็นฟังก์ชันแล้วมีข้างหน้าเป็น object นะคะ เราจะเรียกว่า method นะนะคะ ก็ new list dot append นะคะอ่ะนะคะ append ก็เป็นการเพิ่มเข้าไป เพิ่มค่าเข้าไปต่อเข้าไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกำหนดตำแหน่งนะ เพราะว่ามันจะต่อท้ายไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าอะไรล่ะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะเอาค่านะคะ จากตัวนี้แหละค่ะนะคะ ตัวที่เรารันตัวแรกเลยนะคะนะ เราเขียนอย่างนี้ได้นะคะ for i in list สอง นะคะอ่ะแล้วเราก็แสดงว่าตัว i นี่แหละนะคะ ก็จะเป็นค่าได้เลยนะคะ ถ้าเขียนอย่างนี้นะนะคะอ่ะแล้วก็ dot upper นะคะ dot upper ก็คือเป็นการทำให้เป็นตัวใหญ่นะคะอ่ะหลังจากนั้นเราก็จะ return ผลออกมานะคะ มันก็จะทำการจากบรรทัดเนี้ยนะคะ มันก็จะทำการเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ในการที่เราไปไล่ตาม list สอง ที่รับค่ามานะคะ แล้วก็เพิ่มค่าเข้าไปใน new list เรื่อยๆ จนหมด แล้วก็ถึงจะ return ผลออกมานะคะ โอเค เพราะฉะนั้น run นะคะ shift enter นะคะะเราก็จะได้ผลอย่างนี้แหละนะคะ มันก็จะเพิ่มมาทีละตัวทีละตัวมาเรื่อยๆ โดยการใช้ for loop นะคะ